อ่ะ เอาเลย ป๊าป๊าซื้อ ชุดเบเบดมาให้ใหม่
ไม่รู้นะว่าข้างในจะเป็นเบเบดของแท้หรือเปล่า
มันมีกี่ อันนี้มันมีกี่อันอะ
8 ตัว
หก
ฮะ
8
หก
8
หก
8
แต่ว่ามันมีอะไรให้ลูก
มันมีแต่8
อุ้ยเออเออเออโอเค
แม่ตกใจเลย
เออแม่คิดว่ามาบินฉีกกล่องไปเลย
อ๋อลืมแกะตรงนี้ด้วย
เก็บกล่องไว้อ่ะ
อืมก็เก็บไปสิ
แม่จะซื้อมาฝากปู่สักอัน
นี่ไงเดี๋ยวเล่นกับปู่เลย เรามีสนามด้วยนะปู่
ปู่บอกวันวันหนึ่งปู่ว่าง ปู่เหงา
ลงไปไงอ่ะ
ไม่มีกิจกรรม
อลิสาช่วยน้อง
นะฮะ
อ๋อตรงนี้อยู่
ออกไม่จ้าฉันอยากเล่นคนเดียว
ยะ เราก็เลยทำ ดึงขึ้นดิ
ลงไปอีกเอา
เอาออกถูกวิธีเปล่า เอายัง
ก็ได้ออกก็ได้
ไหนขอดูกล่องหน่อย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่ขอดูกล่องอันนี้ก่อนว่ามันเป็นแบบไหน
นี่
มันจะมีอะไรให้บ้าง
วิ่งไหนมาเนี่ย
มันก็จะมีอะไหล่ให้ นี่มีอะไหล่ให้
1 2 3 4 8 ตัว
8ตัว นี่ไง นี่ไง
1 2 3 4 5 6
ด้านหน้ากล่อง ด้านหน้ากล่อง
จะเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวนี้จะมีตัวชุดกี่อัน
รอก่อนดิใจเย็นไปรุ่น
ตัวชุด2อัน แล้วก็
ด้ามจับ
ด้านจับหนึ่งอัน
ด้ามจับ1 อัน
แล้วก็แถมบิดให้อีก4
ไหนอะ
แปดไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มาวิ่งอยู่ชั้นอะไรล่ะ
อ๋อ
อ๋อ บิด4ใช่ไหม
ป.3
จะเปิดแล้วนะ
โอเค มา
เรา
ห่างจากลูกสาว3 ปี
ตัวสี่เปิด
อันนี้มันพับ
ว้าว สีแดงด้วยอ่ะ ชอบชอบ ตัวชุดสีแดง
โอ้ย
สายอยู่นี่ สาย 2อันเลย
ไหน อ่ะ ไหนดูซิ
ไม่พี่ก็มีแต่ตรงนี้เป็นนุ่มๆแบบไม่สามารถออกได้
โอ้ยบี
ใส่นี่
เยอะจังอ่ะ ไหนขอโชว์ตัวหน่อย มีตัวอะไรบ้าง มาวินอธิบายหน่อยสิ
หนูไม่รู้จักชื่อเลยตัวสักตัวนึงเลย
ไหนบอกว่าแต่
ไหนขอดูหน่อยเห็ด
แต่หนูขอดูก่อนมันเป็นของแท้หรือเปล่า วิธีการดูก็ง่ายๆ
มาวินไหนวินบอกว่ามี8ตัว มี
หก
ตัว
หกตัว
แกะออกมาสิออกมา
มาดูตัวสีแดงหน่อย
อ่อน
มาวินดูปู่ยิ้มสิปู่อยากเล่น
ได้
อย่าให้ปู่เล่นอย่าเล่นกับปู่มาวินเดี๋ยวไปเอาสนามที่รถมา
ไม่ไปเอาใส่
หนูเล่นด้วย
ใส่ไม่ได้
ให้พี่สาไปเอามาไปพี่สาไปเอาสนามมา
ไม่หนูใส่ไม่ได้อะ
อ้าว
มันถอดแต่มันใส่ได้ แต่มันเป็นของปลอม
ไม่เป็นไรมันก็เล่นได้เหมือนกัน
มาแต่ดูรองเท้าของ
ขอดูตัวหน่อย
เอาไปเนี่ย
ไม่มีอะไรให้ด้วย สวยเนาะ เป็นแบบกล่องอย่างนี้ก็ดีนะมันก็เก็บของได้มีระเบียบ
เล่นมาเล่นตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยมันสว่าง มันมืดเป็น
เก็บของได้มีระเบียบเลย
ไปหลังอีกเนี่ย
เอาเก้าอี้ อ้วน
นั่งไม่ได้
ปู่บอกว่าปู่ไม่เล่น
เอาเก้าอี้ตัวนั้นนะมานั่งใกล้ๆปู่นี่
นั่งตรงนี้ได้
แล้วเอาไอ้นี่ที่ไปไว้
ก็ไหว
มา
ของพี่มีวงกลมมีแผล
พร้อม
เราสองเลย
พร้อมยัง
ทำแล้ว
1 2 3อุ้ยมีไฟแลบเหรอ เมื่อกี้เหมือนไฟแลบเลยอะ
เราชนะ
อ๋อมันเป็นแค่แสงไอ้นี่ไง
ต้องใช้ตัวอื่นด้วยนะ ไม่เหมือนกันเลยอะ
แต่มันคนละอันไง
ก็บอกว่าลายตัวแล้วมันเหมือนกันเฉย
3 2 1 go แล้วแบบจะแยกกันได้ไง
หนึ่ง ใครชนะ กี่แต้มแล้วเนี่ย
ตอนนี้สายชนะ
เอามันสีเหมือนกันอะ
ไม่ตรงนี้ไม่เหมือนกัน
อีสานชนะ
เป็นเท่าไหร่
หนูสองกัน
2-1
อันนี้สีเขียวไม่ซ้ำแน่ๆ
มา เดี๋ยวแม่จับตรงนี้
อันนี้เข้ารูตรงนี้2แต้มถ้าเกิดตรงธรรมดา1แต้มแล้วก็สนาม3แต้ม
พี่ก็ได้สามแต้มแล้วดิ
ตัวแตกได้2
ได้สามแต้มแล้ว
โอเค
จ้ะ
มาพร้อม
แป๊บนึงหนูใส่ไม่ได้อ่ะ
1 go
ติดด้วยเมื่อกี้ เออ
แพ้ลิสาแพ้
แต่สุดท้ายหนูก็ชนะอยู่ดีอีใส่ไปเลยดีกว่า
มาวินได้1
หนูได้สองเอ้ยได้สามแล้ว
ต้องคะแนนเท่าไหร่ถึงจะชนะ
ก็เขาแข่งสามลูกไง
ก็หนูชนะเลยสาม หนูได้แค่
งั้นมาวินก็คือแพ้ลิสาก็คือชนะ
มาต่อไปเลือกเซตต่อไปเลือกเซตใหม่ ต่อไปเลือกเซต เลือกเซตตัวใหม่
เอา
มาวิน
เอ้ยอันนี้ต้องดูทีวีแล้วตรงนี้ดูว่าอันนี้ตูดเป็นอย่างนี้อันนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้ เอาข้อมูล ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกันแต่ข้างโอเคพี่เลือกตัวนี้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้จะไม่ขอเปลี่ยน
ดูปู่นั่งมอง ปู่เล่นไหม
ปู่ใส่หัวอยู่เลย ทำอะไรอ่ะ
แต่
อันนี้ก็เบาใช่ไหม
พร้อมยัง ไหนโชว์หน่อย ออกมาบิน ออกมาบินตัวนี้ของลิสา
หนูขอตั้งชื่อตัวนี้ หนูขอตั้งชื่อตัวนี้ว่ามะม่วงเพราะสีมันแบบเหมือนมะม่วง
จะชื่อให้ว่าส้ม
ไม่มีความเหมือนส้มเลยจริงๆแล้วที่สีทองอะ
อ่ะไป
ไม่รู้ว่า
ว้ายตัวแตก
ได้สอง
มามะม่วงแตกไปแล้วครับ
แตกเลย
ส้มชนะ
<laughs> เออส้มชนะ มะม่วงแตก
บอกไปดีมั้ง
เปิดได้ใช่หนูว่าหมุนไม่ดี
อันนี้มีตั้งชื่อให้ว่ามะนาว เพราะเป็นสีเขียว
สายฟ้าเป็นสีฟ้า
ไหน ขอโชว์หน่อย อันนี้คือสายฟ้า
แล้วตรงนี้ก็เป็น
อันนี้คือมะนาว โอเค
ตัว
พร้อม three two one go shoot ใครจะชนะครับ ใครจะชนะ ใครจะชนะ สายฟ้าเหรอ สายฟ้า สายฟ้าดับสายฟ้าดับ <laughs> มะนาวชนะอีกแล้ว
แพ้ มันน่าชนะ คุณได้3แต้มแล้ว ต่อไปยกสุดท้ายชูตัว
เฮ้ย พี่ตกเขียวละ
อันนี้คือ
พี่
มาวินชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า
เต๋า ตรงนี้
ของมาวินชื่อว่าอะไรอันนี้ ตั้งชื่อว่า
อ๋อตั้งชื่อว่าตัวเขียว
ตั้งชื่อว่าสามแฉก
สามแฉก
สามแฉก ไอ้นี่ เฮ้ยจะตกแล้ว
สามแฉกกับไอตูดเขียว
3 2 1 go
เอ้า
ไป
ยังไม่ทันได้ตีเลย
ไอตูดเขียวออกนอกสนามไปแล้ว
ไม่เมื่อกี้ไม่ทันได้ไปไหนเลยยังไม่ทันได้ตีเลยอันนี้มัน
เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
Ready set 3 2 1 go โอ้โห
มาวินแพ้
แต่วินก็ชนะ 3-1
ไอ้สามแฉกแพ้
3-1หนูชนะ ต่อไปเลือกเซตใหม่
เอามาเอาโชว์ตูดไม่ได้โชว์ตูด
พ่อเป็นขอยืมก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เรามีชนะ เรามีตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้
จะต้องเป็นตูดเขียว ตูดเขียวแล้วก็อันนี้
มีตัวเขียวอีกนะ
เขียวอีกอันนึง หลงตระกูลตูดเขียว แล้วเปลี่ยนตูดไหมอ่ะ หมุนมาไม่ได้
หมุนหมุนไม่หมุนตรงตูด
ต่อไปตระกูลเขียว
นี่ไง มันไม่เอาสุดฟ้าหรอ ตระกูลตูดส้ม ตระกูลตูดเขียวของหนู เขียวหมดอันนี้เขียว อันนี้คือต้นตำรับ เขียวทั้งตัว อันนี้ลูกๆ หนูเอาไว้หนึ่งตัว
ปู่เคยเล่นไหมลูกข่างถามปู่ดิ
โอ้เคยเล่นลูกข่างไหม
ตระกูลส้มกับ ตระกูลตูดส้มมาเจอกับตระกูลตูดเขียว
แดงเอ้ยเขียวเอ้ยเออ
ครับนี่ครับเป็นตระกูลนะครับอันนี้เป็นตระกูลตูดส้ม
เขา ตูดส้มชื่อว่า
อันนี้เป็นชื่อว่าสายฟ้าครับส่วนนั้นเป็นตระกูลตูดเขียวชื่อว่ามะนาวครับ
เป็นทำไมมันใส่กันไม่ได้อะ
เอามาพร้อม
3 2 1
อยู่เคยซื้ออยู่ใช่ไหมตัวเนี้ยซื้อไม่ได้
ด้าน ใส่ผิดด้าน ให้สายดูมันสี
ก็หนูไม่เคยเล่นแบบนี้ค่ะเคยเล่นแต่แบบที่แบบ
เอาพร้อม
Ready set 3 2 1 go
โอ้ขุดเล็บหนู
3 2 1 go
เอ้า วินออกนอกสนามไปแล้ว
ทำไม
เอ้าของใครของลิสาเหรอ
ใช่เมื่อกี้อย่างนี้เลยแบบหนูยังจะเพิ่งไปหามาวินด้วย
ออกไงเขาเรียกว่าออกนอกสนาม
แต่มันไม่ได้ออกทางนี้นะออกทางนี้
มาวินก็ได้3 แต้ม
เฮ้ยได้ไงอ่ะมันออกทางนี้
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับแม่อันนี้ไม่นับ
เอาเหรอ
ยังไม่ทันได้เข้าสนามเลย
ไปดิ
แป๊บนึงดิ
ชุดว่าเออลืมตัวไปแล้ว
ดวงอาทิตย์ ตูดเขียว
สายฟ้า สายฟ้าหนึ่งสายฟ้าสองอันนี้เป็นพี่น้องกัน
ดวงอาทิตย์นามสกุลตูดเขียวไอ้ตูดฟ้าไอ้ตูดเขียวถูกแล้ว
คือตัว
พร้อมยัง พร้อมรับไปเลย
ก็ใส่ยากอยู่จะให้ถูกตัว
Ready set 3 2 1 go ตอนนี้หนูเริ่มเล่น
เฮ้ยเฮ้ย พร้อมกัน
พร้อมกันเอาไหม ตัวเดิม สายฟ้าพี่ สายฟ้าน้อง
อ่ะมาพร้อม
Ready set 3 2 1
เอา
ลงสอง Ready set 3 2 1 go โอ้
เป็นไรอ่ะดีด เอาเป็นชื่ออะไรนะสายฟ้า
สายฟ้าน้อง พี่สายชนะ
ทวินคว่ำเลย
1-1
พอแล้วไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
อ่ะโอเคตัวสุดท้าย
เอาแล้วพี่ตูดเขียวแล้วกัน
สายฟ้าพี่
อันนี้ใส่ฟ้าเหมือนกัน
อันนี้สายฟ้าน้อง อันนี้สายฟ้าน้อง
อ่ะ
3 2 1 go
เอาอะไร
อุ๊ยอุ๊ย ส้มแพ้แล้ว
เย้ชนะ
<laughs> โอเค
มีสายชนะ
โอเค ไปละ bye bye ลิสาชนะ โอ้
เออเขียวของหนูไม่ธรรมดานะ
มีเพื่อนมาเล่นด้วย มีเพื่อนมาเล่นด้วย
เอาสงกรานต์ที่เข้ามาไหมเนี่ย มา
มา
โทรคุยกับพ่อป่ะ
หนึ่งสองสามไป เฮ้ย ของใครออกไปแล้วเมื่อกี้
คน
ขุนพลไปแล้ว
มา
ใคร ผมสีเขียวนะ
เอาสีแดง
ของมาวินสีเขียว
เอาสีแดง
ของฟอสสีแดง
ไม่มี
แปลกๆอ่ะ
ทำไมเป็นอยู่แล้ว ทำไมเป็นอยู่แล้ว
เอาสิ ใครจะได้ เอา
อยู่แล้วแหละ
ใครจะชนะ
เย็น
แต่มันจะสุกหน่อยนะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย พร้อมกัน
โอ้ยจะก่อน โอ้ยผมชนะ
แค่กระเด็นเข้ามาอยู่ใน
มะนาวชนะ
อยากให้มาวินอยู่นี่จังเลยจะได้มีเพื่อนปู่จะได้แบบไม่ซึมเศร้า
ดูหน้าปู่ก่อน
ปู่จะได้
ไปแล้วต่อย
ดูหน้าปู่ก่อน
มาไม่ได้คน
ซึมเศร้าเรื่องความรัก
ไปแล้ว
ไม่รู้เลย
ลืมไง
พร้อมยัง
เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่สองคนนี้มันขึ้นมาเนี่ย
โอ๊ย
เขาบอกว่าเขากลัวว่าย่าไม่ให้มา
อีกแล้ว
ย่าเขาหรือย่านี้
ย่าเขา
ย่าเขาเมื่อเหรอ
ชวนเขามาไง ชวนเขามาเล่น
เอาเลย เอาเลย
อย่าเพิ่งจับลูกมันยังไม่หยุดเลย
ชนะ
โอ้โหตัวแตกสองตัว
มาวินแตกตั้งแต่ลงแล้วเหอะ แสดงว่าใส่ไม่ดี
ไม่หนูใส่ดีแล้ว
ขออนุญาตแม่ไปกรุงเทพได้ไหมไปเล่นที่บ้านมาวิน ได้ไหม
สัก2 วัน1 คืน
ไม่เป็นไรนะเพราะแบบเพราะบ้านช่วงอยู่โคราช
อยู่โคราชเหรอ
บ้านช่วงอยู่
อ๋อ เหมือนบ้านมาวิน บ้านมาวินก็บ้านยายอยู่โคราชนะ
เคยไปป่ะมา
ไป
เคยไปบ้านย่าไหม
ไปบวชให้ตอนไหนจำไม่ได้ ช่วงปลาย
อ่ะ พร้อมยัง พร้อมยัง
อ่ะ โอ๊ยกาแตกเหรอ
ส้มมะนาว
แล้วก็อะไรนะ
อะไรนะล่ะ
ลิสาตัวสีแดงคือชื่อว่าอะไรนะ
จำไม่ได้
ก็เชอรี่ก็ไปเลย สีชมพู
เอาแตงโม
ไอ้สีแดง สีแดง
เอาแตงโม มะนาวส้มแตงโม
อ่ะ พร้อม
นี่ทูวันโก
หนึ่งวันก็ อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ชนะ
มาวินชนะ
โอ้